พรานหนุ่มชาวบ้านป่าดงพญาไฟสองคนกำลังถือปืนลูกซองยาวเดินก้มๆเงยๆตามกันอยู่ในป่าแสงแดดร้อนยามบ่ายส่องลอดยอดไม้ลงมาเป็นประกาย พรานช่วงนั้นเหงื่อไหลเต็มหน้าตาเนื้อตัวส่วนพรานถมก็มีอาการพอๆกัน พรานทั้งสองกำลังเดินแกะรอยกวางใหญ่ตัวหนึ่งแต่คล้ายว่ามันจะรู้ตัวจึงแฝงกายหลบซ่อนสงบนิ่งอยู่และดงไม้นั้นก็กว้างใหญ่ภายใต้มีพงหญ้ามีวัชพืชพุ่มใบหนาปกคลุมบดบังยากที่จะติดตามเจอ โธ่เว้ยอุตส่าห์ตามมาเกือบทั้งวันเห็นท่าจะคว้าน้ำเหลวซะแล้ว พรานถมยืนบ่นเอาปืนสะพายไหล่ดึงผ้าขาวม้าที่พันโพกหัวอยู่คลี่ออกมาเช็ดเหงื่อไคลที่ไหลเข้าตา จริงด้วยพี่ไอ้กวางบ้าตัวเนี้ยมันฉลาดจริงๆหลอกล่อให้ตามมาไกลแล้วหลบหายไปเลย พรานช่วงซึ่งอ่อนวัยกว่าพูดขึ้นอย่างเห็นด้วยเหลียวซ้ายแลขวาพยายามมองค้นหาเจ้ากวางไพรแต่หาเท่าไรก็ไม่เจอ พรานถมเดินนำไปจนถึงดงไม้ริมลำธาร กระรอกสองตัวบนยอดไม้ร้องทักเสียงดังกอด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 ค่างดำสองสามตัวก็ร้องโคกคากโคกคากโผล่หน้าลงมาก้มมองอย่างตื่นกลัวแล้วหลบหาย เดินเลาะกันไปเรื่อยๆจนถึงที่แห่งหนึ่งคนทั้งสองได้เห็นร่องรอยทางเดินของสัตว์ป่าหลายชนิดเหยียบย่ำไว้มีทั้งรอยกวางรอยเก้งรอยกระทิงแล้วก็รอยหมีทั้งรอยเก่ารอยใหม่ปะปนกัน ได้การแล้วตรงนี้เป็นทางลงกินน้ำของพวกมันดูสิเรารีบผูกห้างแถวนี้ขอยิงพวกมันเถอะพรานถมตาลุกวาวอย่างยินดีเมื่อได้เห็นรอยสัตว์เหล่านั้น คนทั้งสองมองหาจุดเหมาะสมได้เห็นต้นมะค่าใหญ่ต้นหนึ่งมีกิ่งยื่นแยกใบดกหนาขึ้นอยู่ใกล้ๆจึงพากันไปตัดไม้เล็กๆแถวนั้นช่วยกันผูกมัดเป็นห้างอย่างชำนาญ ทำบังไพรรอบด้านมิดชิดแนบเนียนกลมกลืนพรางตาไว้กันไม่ให้พวกสัตว์ได้สังเกตเห็นเมื่อทำเสร็จแล้วยังพอมีเวลาจึงได้พากันลงมาเดินสำรวจป่าตรงริมลำธาร มีเสียงดังกุบกุบกับกับคล้ายตัวอะไรบางอย่างตะกายหินพรานทั้งสองมองไปเห็นเต่าใหญ่ตัวหนึ่งคลานงุ่มง่ามงุ่มง่ามอยู่ข้างหน้าเมื่อได้เห็นพรานถมก็ทำตาโตพูดบอกว่า นั่นอาหารแสนอร่อยมื้อเย็นจัดการเลยไม่ได้เนื้อกวางก็กินเต่าไปพลางๆก่อนเถอะเราตัวใหญ่ซะด้วยเนื้อแน่นเนื้อหวานย่างกินแกล้มกับเหล้าดีนักละ พรานช่วงเอออเห็นดีเห็นงามตามกันทันทีเดินปรีเข้าไปพลิกเต่าตัวนั้นให้นอนหงายดึงมีดเดินป่าแหลมคมที่ติดตัวออกมาจัดการทันทีเต่าใหญ่ดิ้นคลุกคลักคลุกคลักตะเกียกตะกายขาชี้ฟ้าพยายามจะพลิกตัวแล้วเดินหนีเอาชีวิตรอดแต่ไม่ทันแล้วเมื่อมีดเดินป่าในมือของพรานช่วงปาดคอมันอย่างแรงจนเลือดนองขาทั้งสี่ข้างของมันสั่นระริกอยู่ครู่หนึ่งก็แน่นิ่งไป พรานช่วงแกะกระดองหน้าท้องของมันออกอย่างรวดเร็วเชือดเฉือนเนื้อแดงๆยื่นให้พรานถมซึ่งเตรียมใบตองมารองอยู่แล้วห่อหุ้มไว้ เดินไปล้างมือล้างมีดในลำธารแล้วรีบกลับมาช่วยกันก่อไฟใต้ต้นมะค่าปิ้งย่างเนื้อเต่ากินกันด้วยความยินดี ผ่าไม้หนีบเนื้อสดๆของมันปิ้งย่างเนื้อเต่าใหญ่ครั้นถูกไฟรนก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้งอบอวนไปทั่วน้ำมันหยดลงใส่ไฟดังแช่แช่ พรานช่วงล้วงหยิบขวดเหล้าป่าของโปรดออกมารินยื่นให้อย่างรู้ใจ พรานถมก็ยื่นมือรับไว้ยกดื่มรวดเดียวพลางทำหน้าบูดเบี้ยวเยเกที่แสดงอาการดังนั้นไม่ใช่เพราะรังเกียจหรือว่าขื่นขมแต่เป็นเพราะฤทธิ์แรงดีกรีของเหล้าป่าที่ชื่นชอบยิ่งทำหน้าเบี้ยวก็ยิ่งหมายความว่าถูกอกถูกใจอร็ดอร่อยยิ่งนักดื่มเหล้าแล้วก็หยิบเนื้อเต่าย่างร้อนๆมาเป็นกับแกล้มเคี้ยวกินอยู่คำแล้วคำเล่าอย่างโปรดปรานพอเริ่มมึนๆพรานถมก็พูดขึ้นว่า ไอ้ช่วงแค่นี้ก็คุ้มเหนื่อยแล้วเว้ยเหล้าป่ากับเนื้อเต่าย่างนี้วิเศษจริงๆแกคิดอย่างข้าไหมวะ ใช่พี่อร่อยมากเนื้อเต่าตัวเนี้ยเหนียวนุ่มเนื้อกวางเนื้อกระทิงสู้ไม่ได้เลยพรุ่งนี้เห็นจะต้องลองหาอีกสักตัว แกรู้ไหมช่วงเต่าเนี่ยอายุมันยืนยาวนับเลยร้อยปีเนื้อของมันจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะใครกินแล้วอายุยืนแข็งแรงตำราจีนเขาบอกไว้ พรานถมคุยโวผู้ทรงเดชแต่พรานช่วงกลับชอบใจเห็นผิดเป็นชอบตามกันไปเพราะนิสัยความนิยมคล้ายคลึงกัน พอเหล้าหมดขวดเนื้อเต่าย่างหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือแล้วฟ้าก็มืดพรานถมลุกขึ้นยืนหน้าแดงก่ำพูดบอกว่า ไปเว้ยขึ้นห้างกันเถอะ พรานช่วงก็พูดเตือนขึ้นว่า พี่ถม ไม่ทำพิธีบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเขาก่อนเหรอกินกันเพลินเลยเราเอาไงพี่พรานช่วงถามเมื่อเห็นพรานถมตั้งท่าจะปีนขึ้นห้างลืมทำพิธีที่เคยทำ พรานถมนั้นพอกินเหล้านิสัยก็เปลี่ยนฤทธิ์น้ำเมาทำให้เกิดความประมาทมักง่ายไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาถมน้ำลายลงดินแสดงท่าโอ้อวดโอหังพูดอย่างลำพองตน ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องเว้ยมาแล้ววันนี้เจ้าป่าเจ้าเขาที่ไหนข้าไม่สนใจแล้วตั้งแต่เข้าป่ามาสามสี่ปียังไม่เคยเห็นหัวเห็นหางมันเลยสักที มันไม่มีจริงหรอกเว้ยไอ้ช่วงแกมากับข้าไม่ต้องกลัวหากไอ้ผีไอ้เสือตัวไหนมาข้าจะยิงกระบาลมันให้วิ่งเข้าป่าไม่ทันเลย พูดแล้วก็หัวเราะลั่นพรานช่วงก็หัวเราะตามไปด้วยเอาไงเอากันว่าไงว่ากันแล้วปีนตามกันขึ้นไปนั่งอยู่บนห้างที่ผูกขัดมัดไว้ พอท้องตึงหนังตาก็หย่อนซ้ำยังมึนๆด้วยฤทธิ์เหล้าไม่สนใจแล้วเก้งกวางสัตว์ป่าทั้งหลายมันจะมาหรือไม่มาก็ช่างหัวมันพรานถมพรานช่วงง่วงจัดต่างเอนตัวลงนอนหลับไหลกรนครอกครอกแข่งกันเสียงดังระงมท่ามกลางพงไพรยามราตรีที่วังเวง เผลอหลับไปนานตั้งแต่หัวค่ำจนครึ่งคืนพรานช่วงรู้สึกตัวลืมตาตื่นก็ลุกขึ้นนั่ง ดวงจันทร์แรมสลัวลอยคว้างคว้างอยู่กลางฟ้ามีเสียงนกกลางคืนกรีดร้องแว่วมาจากยอดไม้แห่งใดแห่งหนึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลพวกหมาป่าหมาในริมลำธารก็เห่าหอนเสียงของพวกมันโหยหวนดังอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า ตอนนั้นส่างเมาแล้วได้นอนพักไปหลายชั่วโมงหูตาก็แจ้ง พรานช่วงจ้องมองลงไปทางแนวป่าริมลำธาร มันจะหอนกันทำไมนักวะไอ้หมาพวกนี้ข้าชักรำคาญเต็มทีแล้วนะจะบอกให้ พรานช่วงคิดนึกด่าพวกมันอยู่ในใจส่วนพรานถมยังคงหลับไหลกรนอยู่ข้างๆไม่ตื่นขึ้นมา ทันใดนั้นก็มีเสียงกิ่งไม้ไหวโครมครามโครมครามดังแว่วมาคล้ายมีสัตว์อะไรหลายตัวขย่มเขย่ามันให้เกิดเสียงดังพรานช่วงตกใจรีบเขย่าปลุกพรานถมให้รู้สึกตัวตื่น พี่ถมพี่ถมตื่นเร็วเสียงอะไรก็ไม่รู้ขย่มกิ่งไม้อยู่นั่นน่ะตื่นเร็วตื่น พรานถมสะดุ้งพรวดลุกขึ้นนั่งครั้นพอได้สติก็ถามว่า อะไรช่วงเสียงอะไรถามแล้วก็หันหน้าเหลียวไปเหลียวมาด้วยความงวยงงพรานช่วงไม่ทันได้ตอบเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก พรานถมหันขวับไปยังต้นไม้ที่ยืนทะมึนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวเบื้องหน้าได้เห็นตัวอะไรบางอย่างสามสี่ตัวห้อยโหนอยู่ใต้กิ่งไม้มันโยนตัวไปโยนตัวมา ตาแดงเหมือนดวงไฟเท่าไข่ไก่ว่าวับวาวจ้องมายังเขาทั้งสองทั้งๆที่เขาซ่อนอยู่ด้านหลังบังไพร ตัวอะไรลิงหรือว่าชะนีนั่น พรานถมพูดประหลาดใจ ไม่ใช่หรอกพี่ลิงชะนีอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้นขนาดเท่าคนเลย พรานช่วงพูดเสียงสั่นจ้องดูดวงตาเบิกโพลงมันไม่ใช่ลิงมันไม่ใช่ชะนีตัวดำมืดแขนยาวขายาวไม่มีหางตาแดงวาวาวกลอกกลิ้งอยู่ในดวงหน้ามันไม่ร้องมันไม่ส่งเสียงใดๆได้แต่ห้อยโหนโยนตัวเห็นอยู่ไหวๆบนกิ่งไม้บางครั้งก็กระโดดขึ้นกระโดดลงพรานทั้งสองเห็นชัดแล้วก็ตัวเย็นวาบขนลุกสู้กรูเกลียวไปทั่วร่างไม่ต้องพูดบอกกันก็รู้ทันทีว่าพวกมันพวกมันเป็นภูตผีใช่แล้วพวกมันเป็นผีป่าผีป่าที่กำลังแสดงอาการหลอกหลอนเขาทั้งสองคน พรานถมพรานช่วงตัวสั่นเทาตั้งแต่เป็นพรานมาสามสี่ปีเพิ่งเคยเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เห็นชัดเจนมากนั่นเจ้าตัวหนึ่งกระโจนจากกิ่งไม้ต้นนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ตัวอื่นๆอีกสามตัวก็ตามกันมา มันกระโจนลงจากกิ่งไม้ดังตุบ ตุบ ตุบ ตุบก้าวเดินช้าๆมาหยุดยืนอยู่บนพื้นดินใต้ต้นมะค่าแสงจันทร์ยามดึกสาดส่อง มันยืนเรียงกันแสยะยิ้มปากกว้างฉีกยาวจนถึงหูฟันแหลมคมเต็มปากตาแดงกลมโตเท่าไข่ไก่เลือกถลนวาวาวเห็นแล้วสยองใจ ผีผีป่าพี่ถมพวกผีป่าทั้งนั้น พรานช่วงผวาเฮือกร้องอุทานลั่นด้วยความตื่นกลัว พรานถมก็กลัวพอๆกันกลั้นใจยกปืนจ้องลงไปยังกลุ่มของภูตผีสามสี่ตนที่ยืนหลอกหลอนอยู่เบื้องล่างเสียงปืนลูกซองยาวของพรานถมระเบิดลั่นดังเปรี้ยงไฟแลบวาบออกจากปลายกระบอกพรานช่วงได้สติก็ลั่นไกตามติดไปอีกนัดหนึ่งพอเสียงปืนกำปนาตผีป่าตัวดำสี่ตนก็หายวับวับ พรานถมกับพรานช่วงถอนหายใจเฮือกมือสั่นเทาดีดปลอกกระสุนออกแล้วใส่นัดใหม่เข้าแทนที่ ตาจ้องไปรอบๆตัวสั่นใจสั่นรัวตึกตักตึกตักแทบทะลุออกมานอกอก มันไปแล้วพี่ถมมันไปแล้ว เออมันจะเก่งกว่าลูกปืนของเราก็ให้มันรู้ไป พรานถมคำรามมันเกิดความระห่ำบ้าบิ่นขึ้นมา ข้าไม่กลัวพวกเอ็งหรอกเว้ยไอ้ผีป่าแน่จริงก็ออกมาอีกสิวะลูกปืนข้ามีเยอะแยะออกมาเลย เสียงพรานถมตะโกนก้องตามองไปรอบๆพรานช่วงเห็นกิริยาอันห้าวหาญของพรานรุ่นพี่แสดงออกดังนั้นก็อุ่นใจขึ้นมาวูบ กำลังใจที่เกือบจะหายไปแล้วก็กลับคืนมาอย่างประหลาดพูดบอกพรานถมขึ้นว่า เอาไงเอากันพี่ถมข้าก็ไม่กลัวเหมือนกันอยู่ข้างๆพี่ข้าอุ่นใจข้าไม่กลัว พูดดังนั้นแล้วก็ตะโกนร้องอย่างบ้าดีเดือดท้าทายขึ้นอีก มาไอ้พวกผีมีอะไรดีก็แสดงมาเลยข้ารอพวกแกอยู่อย่าหลบหน้าสิวะโผล่ออกมาเลย พูดแล้วพรานทั้งสองก็บังเกิดอาการคล้ายบ้าดีเดือดสาดกระสุนออกไปอีกคนละนัดเสียงลั่นกึกก้องไปทั่วพงไพร ก็คล้ายจะได้ผลเงียบหายไปหมดเหล่าภูตผี พรานถมหัวเราะเสียงเหี้ยมเหี้ยมใจพองโตเอ่ยขึ้นอย่างสะใจว่า หัวหดไปหมดแล้วช่วงเอ๋ย ดีแล้วให้พวกมันรู้ซะมั่งว่าใครเป็นใครผีที่ไหนมันจะมาใหญ่กว่าปืนของเรา บอกแล้วก็พากันวางปืนลงรู้สึกผ่อนคลายทำท่าจะเอนตัวลงนอนแต่แล้วฉับพลันก็บังเกิดเสียงอย่างใหม่ขึ้นอีก คราวนี้เป็นเสียงร้องคำรามดังฮาวหึมกระหึ่มมาดังกึกก้องพรานช่วงพรานถมผวาขึ้นมาพร้อมกันหยิบปืนทำท่าฮึดฮัดเตรียมรับสถานการณ์ทันที พี่ถมเสียงเสือเสียงเสือ พรานช่วงกระซิบ เออให้มันมาจะผีหรือเสือข้าก็ไม่กลัวมันทั้งนั้นพรานถมจ้องมองประทับปืนไปทางเสียงคำรามของเจ้าป่าที่ดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา แล้วเขาทั้งสองก็ได้เห็นตัวของมันชัดเสือโคร่งรายพาดกลอนตัวใหญ่มหึมาตาเขียวปัดลุกวาววาวแยกเขี้ยวเห็นแล้วชวนให้ประวันพรั่นพรึงมันคำรามเบาๆในลำคอเดินช้าๆวนไปเวียนมาอยู่บนพื้นดินชายป่าริมลำธารเบื้องล่าง พรานถมประทับปืนขึ้นจ้องเล็งพูดบอกพรานช่วงขึ้นอีกครั้ง ไอ้ช่วงอย่ากลัวมันไม่ใช่เสือจริงๆหรอกข้าว่าพวกผีป่ามันจำแลงมาดูสิเห็นไหมตามันเป็นตาผีวาวๆอย่างนั้นอย่ากลัวมันหากมันเข้ามาใกล้อีกได้ระยะยิงมันให้กลิ้งไปเลย พรานช่วงก็เกิดกำลังใจเกิดความกล้าบ้าบินตามพรานถมไปด้วยประทับปืนจ้องตาแทบไม่กระพริบพอเจ้าเสือผีตัวนั้นก้าวเดินคำรามแงนหน้ามาใกล้ได้ระยะปืนทั้งสองกระบอกที่จ้องอยู่ได้จังหวะก็ต่างพากันลั่นไกยิงดังเปรี้ยงเปรี้ยง เสือใหญ่คำรามโฮกกระโจนพุ่งขึ้นสวนควันปืนมันกระโจนสูงเอากรงเล็บเกาะกระชากบังไพรและลูกห้างที่ผูกมัดไว้บนกิ่งต้นมะค่าหลุดร่วงระเนระนาดกระจัดกระจายเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในชั่วพริบตาพรานถมพรานช่วงตกลงมากระเสือกกระสนอยู่บนพื้นดินใต้ต้นมะค่า พรานไพรใจเหี้ยมหาญทั้งสองเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วร่างร้องครวญครางเสียงโอดโอยลุกไม่ขึ้นเสือใหญ่ตัวนั้นกระโจนตามลงมาใกล้ๆยืนแยกเขี้ยวขาวคูคำรามอย่างดุร้ายเตรียมเข้าขย่ำพรานถมพรานช่วงคืบคลานถอยหนีด้วยความหวาดกลัวอกสั่นขวัญหาย บัดดลนั้นก่อนที่เสือจะพุ่งเข้าขย่ำสายตาของพรานทั้งสอง ก็มองเห็นร่างของเสือร้ายเปลี่ยนไป กลับกลายเป็นร่างผู้ชายตัวสูงใหญ่หน้าตาทะมึงทึงยืนชี้หน้าตวาดลั่นด้วยท่าทางที่น่าสะพรึงกลัว ไอ้ถมไอ้ช่วงเอ็งสองคนเก่งนักหรือเหิมเกริมนักนะพวกเอ็ง ทำอย่างนี้ยกโทษให้ไม่ได้แล้วตายซะเถอะตายเสียแล้วมาเป็นผีป่าเร่ร่อนไร้ญาติอยู่ในดงนี้ ได้โปรดเถอะได้โปรดไว้ชีวิตลูกด้วยลูกกลัวแล้วท่านเจ้าป่า พรานถมหวีดร้องส่วนพรานช่วงก็เช่นกันร้องขึ้นบ้างว่า ลูกสำนึกแล้วลูกผิดไปแล้วยกโทษให้ลูกด้วย ไม่ไม่มันสายไปเอ็งสองคนต้องได้รับโทษกรรม สิ้นเสียงพลันร่างสูงใหญ่หน้าตาทะมึงถึงของผีเจ้าป่าตนนั้นก็กลับกลายเป็นเสือร้ายสุดสยองพุ่งเข้าขย่ำในทันที พรานถมพรานช่วงดิ้นรนหวีดร้องเสียงก้องป่าอึดใจต่อมาก็เงียบเสียงไป ป่าใหญ่ยามดึกสงบสงัดวังเวงมีเสียงเสือใหญ่คำรามร้องอยู่ครู่หนึ่งก็หายไป เสียงนกกลางคืนกรีดร้องโฉบเฉี่ยวอยู่บนท้องฟ้าหมาป่าหมาในส่งเสียงเห่าหอนโหยหวน สองสามวันต่อมาหมู่ญาติของพรานป่าทั้งสองเห็นพรานทั้งสองหายไปไม่กลับคืนสู่หมู่บ้านก็พากันออกติดตามด้วยความห่วงใย วันหนึ่งไปพบร่องรอยที่ต้นมะค่าริมห้วยปืนยาวสองกระบอกตกร่วงอยู่บริเวณนั้น แต่ซากร่างของพรานทั้งสองสูญหายไปหมู่ญาติและชาวบ้านค้นหาโดยทั่วแต่ก็ไม่พบเจอ มีแต่กระดองเต่าใหญ่ตัวหนึ่งวางอยู่ตรงนี้และเหล้าปลาพวกมันกินกันหมดแล้ววางทิ้งไว้ ชาวบ้านและหมู่ญาติมายืนดูแล้วพึมพำพูดบอกกัน มันคงตายไปแล้วละหลายวันแล้วไม่มีหวังที่จะได้เจอกลับกันเถอะพวกเรา หมู่ญาติบอกอย่างสิ้นหวังแล้วพากันออกจากป่ากลับคืนสู่บ้านเรือนและนับตั้งแต่วันนั้นมาคนในหมู่บ้านป่าดงพญาไฟก็ไม่มีใครได้พบได้เจอพรานถมกับพรานช่วงอีกเลย คนทั้งสองสูญหายสูญหายไปในป่าดงพญาไฟอย่างไร้ร่องรอย และหลังจากนั้นอีกประมาณเดือนหนึ่งต่อมามีชาวบ้านที่ออกไปหาของป่าต่างเล่าลือกันว่าพวกเขาได้เห็นผู้ชายสองคนรูปร่างหน้าตาคล้ายพรานถมกับพรานช่วง แต่สวมเสื้อผ้าเก่าขาดกระรุ่งกระริ่ง รูปร่างผ่ายผอมผมยาวเป็นกระเซิงเดินซมซานวนเวียนตามกันไปตามกันมาอยู่ในแนวป่าพอพวกชาวบ้านตะโกนถามว่า พรานช่วงพรานถมใช่ไหมน่ะใช่แกสองคนไหม ผู้ชายในป่าสองคนนั้นก็หันหน้ามามองแล้วร้องไห้ทำท่าทางตื่นกลัวตกอกตกใจจากนั้นก็พากันกระโจนวิ่งหนีลับหายไปในแดนป่าดง ชาวบ้านหลายคนต่างยืนยันตรงกันคนในหมู่บ้านหลายคนก็พูดว่า มันอาจจะเป็นผีอาจจะเป็นผีก็ได้นะมันตายแล้วเป็นผีมาแสดงตัวให้คนเห็น หลายคนสันนิษฐานอย่างนี้แต่คนที่เห็นหลายคนก็แย้งขึ้นว่า กลางวันนะกลางวันผีที่ไหนมันจะหลอกกลางวันหรือว่าพรานถมกับพรานช่วงจะยังไม่ตาย ชาวบ้านดงพญาไฟพากันเล่าลือไปต่างๆนานาถึงเรื่องราวของพรานป่าที่สูญหายทั้งสองคนด้วยความรู้สึกพิศวง